ของเด่นห้วยราชยังคงรับเหมือนเดิมก็มีโอกาสต่ำแล้วครับเดี๋ยวดูครับเป็นยังไงยกนี้
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาปล้ำในแล้วนะครับเบียดเข้าไป เริ่มจะล็อกแขนแล้วก็ตีเข่าโอ้โหจะดูความแข็งแรงนะครับแสนเมืองน้อย
โอ้โห
กดลงมากระชากนี่ไปไหนไปด้วยนะครับ ดูว่าจะต้านไหวหรือเปล่าเดินขยับเข้าไปก็จริงแต่ต้องออกอาวุธต้องมีอาวุธนำครับ
เอาเข้าไปครับยังไม่ยอมครับ ทางด้านของเด่นห้วยราชครับ ยกนี้ยกที่3ครับตามแผนของเขาคือของจริงมายกนี้ครับเอาดูครับเดินเสียบเข้าไป เดี๋ยวดูครับทีต่อทีนี่น่าสนใจมากครับต้นๆครับแสนเมืองน้อยนี่ออกตัวนำไปก่อนอย่างที่เห็นครับเพราะว่าออกอาวุธอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามาถึงตรงนี้ครับเด่นห้วยราชนี่เปิดเกมเดินเต็มกำลังครับ ใช้ความยาวครับวงในกระทุ้งเข้าไปก็ได้เสียวได้เฮแล้วครับบังลี
เรียกว่าวงในนะครับพอจับได้ปล้ำได้กระทุ้งได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์มาเลยนะครับแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าช้าไม่ได้นะครับโอ้โหดูจังหวะบวกหมัด
โอ้ศอกเอ้าบวกกัน
บวกศอกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆนะคู่นี้
โอ้โห
สายต่ำจะได้ทำงานหรือเปล่านะครับขยับเข้าไปเอาต้องขยันนะครับของได้ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ต่ำหรือไม่ต่ำไม่รู้ครับแต่เชื่อว่าแฟนมวยเกินครึ่งครับอยากเห็นสกอร์ต่ำออกมาครับแต่ว่าตอนนี้เด่นห้วยราชเดินจับในใช้ความใหญ่ครับเอาล็อกแม่ขึ้นคอไม่ได้ก็ล็อกไว้ครับล็อกแบบนี้มันตีไม่ถนัดครับกรรมการต้องแยกแล้วก็ดึงออกมาครับไม่ว่ากันใหม่กลางเวที
เริ่มจะเปิดเกมเร็วขึ้นแล้วนะครับ เด่นห้วยราชนะครับมาตี
โอ้โห
โอ้โหดูจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงของแสนเมืองน้อยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับนอกจากหมัดแล้ววงในก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับดูจังหวะการล็อกได้เปรียบด้วยไอ้รูปร่างดูจะเสียเปรียบเอาแล้วครับเอาโห
เอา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 
มาแล้วครับเริ่มจะแทงได้สวยๆหลายดอกนี่สถานการณ์ในเวทีนี่เริ่มปั่นป่วนแล้วครับ
เบียดกันไปแบบนี้บี้กันแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่าเด่นห้วยราชได้ลุ้นได้เชียร์ได้เฮกันแล้วครับเพราะว่าเสียบเข่าวงในทีต่อทีครับดูความยาวเอาเดี๋ยวดูครับต่างคนต่างโดนแล้วเป็นยังไงครับตัวใหญ่กับตัวเล็กครับบังลี
ตัวใหญ่ก็ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับตัวเล็กนี่ต้องถอยร่นไปเหมือนกันนะครับเด่นห้วยราชเดินขยับโอ้โหเรียกว่าเดินไปแบบ อ่อนนอกแข็งในนะครับชนไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยแล้วก็พยายามจะปล้ำในถือว่าเป็นอาวุธเด็ดอาวุธเดียวที่เราเห็นเลยนะครับของเด่นห้วยราชตอนนี้พอจับได้คล้องได้ดูจังหวะการตีนะครับโอ้โห
ไอ้ เสียบโอ้โห
มาแต่ละเม็ดนี่เนื้อทั้งนั้นแหละครับมาดูที่แสนเมืองน้อยแล้วนะครับโดนเข้าไปเยอะๆก็ทำท่าจะอ่อนแรงลงไปเหมือนกันครับ
ลุยต่อครับ เด่นห้วยราชแม่ไปแบบเรือเกลือครับไม่รีบไม่เร่งแต่ว่าความเร็วนี่มาตรฐานครับ ไปไม่เร็วแต่ไม่มีอะไรหยุดได้ครับดูครับเดินเข้าไปรับแข้งเดินเข้าไปรับหมัดมีแข้งซ้ายสวยขึ้นไปแม่นึกว่าจะรับยันระฆังดังครับยัน
แทงเจ็บเหลือเกินอยู่ที่ความแข็งแรงลูกฮึดนะครับงัดออกมาโอ้โห
โอ้โห โอ้โหไม้กระสอบ
โอ้ยนี่แหละครับมีศอกบวกด้วย
เอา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 โอ้โหโอ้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 
โอ้โห เอาละครับดูนะครับขยับเข้าไป เริ่มจะมีฮึดนะครับแรงไปหรือเปล่านะครับเห็นแบบนี้นะครับ โดนเข้าไปแล้วครับหนักๆทั้งนั้นนะครับของแสนเมืองน้อย
ตุยทองโอ้ โห
ไม่กลัวนะครับเด่นหัวราชโอ้ย
เอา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 
มีต่อยลำตัวต่อยหน้าบวกเดินตลอดเบียดเข้าไปโอ้โหศอกก็มีเอาแล้วใครดีใครอยู่แล้วครับแบบนี้
ชายโค้ง ชายโค้งเอาศอกมา เด่นห้วยราชเอา เอา เปิดหน้าแรกแล้วครับแบบนี้ครับเด่นห้วยราชครับว่ายกนี้นี่เดินเต็มกำลังจริงๆครับเห็นชัดเจนครับว่าเร็วขึ้นแล้วก็ออกอาวุธได้ต่อเนื่องครับ ขณะที่แสนเมืองน้อยนี่ก็ยังตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นแล้วครับอยู่ในเกมของตัวเองดูล็อกในล็อกนี้เป็นของใครแสนเมืองน้อยแหละครับแหมล็อกได้ดี
จังหวะวงในจังหวะการล็อกก็ดูแข็งแรงนะครับแสนเมืองน้อย แต่ว่าวงในเวลาจับได้แทงได้นี่โอ้โหเด่นห้วยราชนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับออกแต่ละเม็ดนี่หนักๆโอ้นี่นะครับบวกหมัดตลอด
โอ้โห
ทำท่าจะ ไม่ไหวแต่ว่ามีฮึดตลอดครับเด่นหัวราชนี่นะครับเอาดูจังหวะการตีล็อกได้ตีโอ้โห หืนมาแต่ละเม็ดก็แรงๆทั้งนั้นนะครับแทงแหลมแทงเจ็บ
ดู ไม่ยอม เด่นห้วยไร่บอกว่าที่ดูไม่ไหวนะมันแค่อาการครับแต่ว่าหัวใจนี่ยังไม่ยอมเอาเดินต่อเด่นห้วยไร่โอ้โหโดนสองหมัดยังเดินเอาโดนศอกไปอีกจับใน ตีไหมไม่ให้ตีครับปล่อยให้แสนเมืองน้อยตีไปก่อน แม่อาการตอนนี้นี่คือหมดแล้วครับทางด้านของเด่นห้วยราชแต่ก็พยายามจะเร่งพยายามจะเดินเอาคืนให้ได้ครับลุงลี
เรียกว่าจะทำต่อเนื่องหน่อยแข็งแรงกว่านี้อีกนิดหนึ่งนี่น่ากลัวเลยนะนี่ครับโดนศอกเข้าไป
โอ้ยศอก โอ้โห
ดูโอ้โหโดนนี่โดนเจ็บโดนเยอะเอา
ดูดิไม่ยอมอ่ะ
ตี แต่ก็ยังเดินตลอดเหมือนมึนไปเรื่อยนะครับแต่ว่า
โอ้ สู้จริงๆ
โดนหนักๆก็ยังชนแล้วครับ
เอาเดี๋ยวดูเหอะเดี๋ยวดูเหอะสู้แบบนี้โอ้ยเมาโดนหมัดโอ้เอียงเซมึนหมุนแกว่งหล่นไม่หล่นรอดไม่รอด
ชุดใหญ่ๆชุดใหญ่ๆชุดใหญ่ๆ
จบไม่จบ จบไม่จบ จบไม่จบจบเกม
โอ้โห ยุติการชกเลยครับ
จบ ยกสี่ครับโอ้โห
เรียกว่าจุดเกิดเหตุก็โดนบวกศอกก่อนแล้วครับ
หายใจไม่ทันแล้วครับโดนหนักมากครับโอ้โห แสนเมืองน้อยศิษย์กำนันเหน่งครับเอาชนะน็อกครับโดยการถล่มชุดใหญ่ครับใส่เด่นห้วยราชส.พรชัยครับในยกที่4ด้วยเวลา2นาที15วินาทีครับ
เรียกว่าเป็นการชนะน็อก3ไฟติดเลยนะครับของแสนเมืองน้อยเป็นอีกหนึ่งนักชกที่น่าจับตานะครับอาวุธนั้นถือว่าแรงใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าๆจุดเกิดเหตุนี่แหละครับศอกนี้แหละครับเมาเลยครับเตะเข้าไปเอาตามเข้าไปอีกหมัดขวาทิ่มเข้าไป โอ้โหแทงเข่าตามอีกดอกหนึ่ง นี่แหละครับพยายามนะครับแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับโดนเข้าไปแต่ละดอกนี่กรรมการตัดสินใจ ยุติการชกเลยนะครับ ลูกแรกนี่ก็คือศอกแล้วครับดักบวก เมาแล้วเมาอีกนี่โอ้โหต่างชาตินี่ชอบนะครับปรบมือโอ้ยเม็ดสุดท้าย